ทองแดงเยอะมากมากกว่าปกติเพราะเราต้องทำท่อ
เราต้องทำท่ออ่ะครับ
ใช่
เอาทำท่อ
ท่อที่คุณคราฟขึ้นมา
อือฮึไปต่อกับอะไร
เอาทำท่อไปต่อจากบ่อลาวามาบ้านเราอะคุณ
ไม่แล้วบ่อลาวามันจะไม่หมดใช่ไหมคือเรามีบ่อลาวาอยู่คุณหน่อยแต่เรามีอยู่สองที่ด้วยกันแต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกที่ไหนซึ่งถ้าให้ผมแนะนำก็ที่ตึกน่าจะใกล้กว่าแต่ว่าบ่อมันมันก็เป็นบ่อบ่อเล็กๆ
มันใช่เป็นบ่อหกคูณหกอะคุณเราต้องเติมลาวาให้เต็มบ่ออะใช้ลาวาหกถังอะ
หกถังอ่ะเดี๋ยวผมไปเอามาให้
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอามาให้เลยคุณหน่อยแป๊บหนึ่งถังน้ำไปทั้งหมดกี่ถังนะคุณหน่อยต้องใช้กี่ถังนะหกถังใช่ไหม
ใช้สิบสองเพราะว่ามันต้องต่อสองบล็อก
ใช้สิบสองตอนนี้ผมมีให้คุณสิบเอ็ดถังเราขาดเหล็กอีกหนึ่งก้อน
<chuckles> ใช่ครับ อยู่กับ
โอหลีชีต
อยู่กับผมอีกถังหนึ่ง
ไม่เป็นไรผมจะผมเอ้ยสุดท้ายแล้วกูก็ต้องไปหาเขาอยู่แล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวผมเอาอาหารไปให้อาหาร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 คุณออยอยู่ใดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อาหารอีสาน
คุณอยากกินอาหารอีสานเหรออุ้ยข้าวโตแล้วต้องแวะมาเกี่ยวข้าวซะละ
ผมจะทำให้คุณดูความเจริญอย่างแรก
ความเจริญความเจริญเจริญ
ความเจริญของความไว
เฮ้ยผมลืมไปเราทำบันไดอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ซอมบี้ก็ขึ้นได้สิ
โอเคอย่างแรกผมจะรื้อทั้งหมดทิ้ง
ทั้งหมดเนี่ยนะคุณหน่อย
ผม <chuckles> ผมจะรื้อมันทิ้ง <chuckles>
ให้ตายโอเคคุณมาเอาข้าวเอาถังไหมผมถังสิบสองใบต้องมีลาวาบรรจุอยู่เต็ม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 เบลเฮ้ยผมไม่ได้แวะไปที่ตึกซอมบี้นานมากเลยเนี่ยหลังจากยึดได้แล้วก็ทิ้งยาวเลยเพราะว่าคนในหมู่บ้านเราตายหาตายโหงกันหมดแล้วเลยไม่ได้ทำอะไรเลยซอมบี้มันจะเกิดหรือเปล่านะไม่เกี่ยวไม่ใช่ผมซอมบี้ทำอย่ามากล่าวหากันอย่างนี้คุณน้อยคุณน้อยพูดอย่างนี้คือคุณน้อยกำลังกล่าวหาผมนะผมฟ้องคุณน้อยได้นะครับมีเรื่องหนึ่งที่จะต้องบอกคุณน้อยเป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ผมเพิ่งนึกออกว่าผมแอบเทน้ำลงไปในบ่อลาวา
เราต้องรีโนเวทใหม่หมดเลย เพราะ เพราะใคร ผมไม่ได้กล่าว <chuckles> ไม่ครับ
<laughs>
<chuckles>
อืมแม่มันเป็นความผิดใครกันน้อข้างหน้าลงโทษจริงๆเลย
อืม ปลาดุกตัวนี้เนี่ยมัน
อ่ะอ่ะปลาดุกทำคุณออยออกเกมเราจะครบแล้ว
เราจะรอดกันแล้ว
obsidian นี่เราต้องเอาไปใช้อะไรป่ะมีประโยชน์อะไรไหม
save save ไม่ให้มันไหม้ปกติจะใช้ละหินมันก็ไม่ไหม้อยู่แล้ว
โอเคผมได้ ผมได้ลาวาทั้งหมดละเฮ้ยสูงว่ะเฉียวว้าย
สร้าง การที่มันหมุน
มีตัวมีตัวมีตัวแย่ละแย่ละ นึกว่าจะตายแต่ละโอเคครับผมได้มาแล้วแล้วคุณออยจะเอาบ่อลาวาไว้ตรงไหนอ่ะผมจะต้องวางไว้ให้ตรงไหนบ่อลาวาทางนี้ไม่มีทางลงโอ้เชี่ยเอ่อขึ้นไงอ่ะโอเคงั้นก็คือถ้าให้พูดตามตรงก็คือให้ผมไปวางลาวาไว้ในป่าใช่ไหมผมขอมองภาพป่านี้เป็นครั้งสุดท้าย
โอ๊ยโอ๊ยจมน้ำ
เฮ้ยมันเกือบดีแล้วมันมันมัน
โอ๊ยโอ๊ยเออ
คุณน้อยคุณน้อยเป็นไร
ผมจะจมน้ำตาย
ชีวิตของไก่ตัวนี้ไม่คุณน้อยแต่ว่าเอาตรงไหนอะ
จัดไป คุณคิดว่าไงกับการจะต่อข้ามน้ำมาฝั่งนี้
ได้ครับ <laughs> ชีวิตจะไม่สบาย ไอ้สัตว์ปืนหมดแล้วไอ้เวน
อุ๊ยอุ๊ย เอามันมาจากไหน
เอ้ย เอ้ย กระทืบมัน
ผมว่าเราต้องทำกำแพง
กระทืบ กระทืบ
กั้นก่อนนะครับ ทับน้ำไปเลยนะคุณ เพราะเราไม่ ไม่ใช้แหล่งน้ำแล้ว เราจะสร้างอุตสาหกรรมโดยไม่ต้องใช้แหล่งน้ำ
ผมว่าสงสัยว่าผมต้องเอาเหล็กที่ผมหามาสร้างยามเฝ้าพวกเราสักตัวหนึ่งแล้วแหละ
ยามมันไหวเหรอคุณ
ผมรู้ว่ายามไม่ไหวครับแต่อย่างน้อยมันก็จะได้วิ่งมาตบได้ แต่จริงยามเขายามยามอย่างน้อยเราเราทุบกับยามทุบแบบมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะคุณหน่อย
อย่างน้อยมันก็ จะได้วิ่งมาล่อให้เรารอด <chuckles> โอ้
วิ่งวิ่งเสียงมาอีกเลย
ว้าว มันมาอีก
เอาเฮีย
อุ๊ย มันวิ่งผ่านหน้าผมไปเลย
เออ
มันวิ่งผ่านหน้าผมไปเลย
พอกูไม่มีกระสุนนะพวกมึงเอาใหญ่นะ
มากวนเรา
ว้ายเฮียพวกมึงจะชักจะเหิมเกิมเกินไปใหญ่แล้วโอเคผมว่าเรารีบทำ
ผมว่าเราควรวางกำแพง กำแพงมาปิดตรงสะพานเราดีไหม
คือเราจะไปทำฝั่งนู้นไหมหรือว่าไม่ทำถ้าไม่ทำผมจะได้ทำกำแพงปิดให้
เอา เอา เอาแค่นี้ก่อนนะครับ <chuckles>
วอมาเรียได้กำเนิดขึ้นแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันตามคุณน้อยไป
อุ๊ยมันตีผมติดเชื้อ
อ้าว
เออ ไอ้เลว
แต่แอปเปิลทองเราไม่มีตอนนี้คุณน้อย
เออยิ่งไม่มีทรัพยากร
คุณน้อยกลับไปทำแอปเปิลทองเลยได้ผมว่าผมมีทองอยู่เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาให้ดีกว่า แต่พอตอนนี้คุณต้องลงน้ำก่อนคุณน้อยน้อยระวัง น้อย
แกทำอะไรฉัน แกจะข่มขืนฉันเหรอ
อืมติดไฟ
ชอบเข้าหลังเหรอ ชอบเข้าหลังเหรอ โอ๊ย ขวานพัง
<laughs> ขวานฝัง
จริง
มนุษยชาติ
ๆ เอ๊ะขวานผมมันหายไปไหน
ไอ้ พังไงคุณน้อยมันเพิ่งพังไป
อ๋อ ๆ <chuckles> เมื่อกี้เพิ่งพังไป
ผมว่าคุณติดเชื้อแล้วมันเริ่มเมา มันมันมีผลต่อระบบประสาทด้วยแหละ
<chuckles>
เอ้ยเราได้นี่แล้วเราได้กำแพงแล้วเราเริ่มทำกำแพงแล้วโคตรเฟี้ยวเลยระหว่างนี้ผมทำกำแพงรอเดี๋ยว
ผมจะทนหิวจนกว่าผมจะตายของผมเอง
อดข้าวตายนี่ทรมานนะคุณหน่อย มันมันไม่ฟินเอาเข้าเลยอ่าเรามาเทสระบบกันว่าพวกมึงขึ้นมาได้ไหม <laughs> ซอมบี้มาไม่ได้ <laughs> เกิดการทำร้ายตัวเองขึ้นมา เออ ต่อยหน้าตัวเองทำไมคุณน้อยเลือดเต็มเลย
<chuckles> ทรมานเหลือเกิน
อีเป็ด
แล้วผมผมมันไม่หาย
ใจเกเรคุณเป็ดใจเกเร
อ้อผมต้องการขวาน
ผมทำอันนี้ผมมีผมมีผมมีคุณน้อยผมมีเอาที่ไปเอาไป
เหล็กผมมีแค่สอง อุ๊ย ขอบคุณครับ ผมจะทำให้คุณดูเองว่าวิทยาศาสตร์ของผมน่ะ มันไม่ได้กาก
คุณพูดเหมือน
เมื่อไหร่จะ
คุณพูดเหมือนคุณพูดเหมือนผมกำลังดูการ์ตูนเรื่องเซนคูอยู่ตอนนี้คือเรากำลังนั่งมองด็อกเตอร์เป็ดแบบว่าพัฒนากังหันน้ำกังหันน้ำชัยพัฒนาแล้วไหนคุณบอกว่ามันไวขึ้นผมว่ามันก็เท่าเดิมนะเนี่ยหรือว่ายังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ อ่ะ อันนี้ อันนี้ขั้นเริ่มต้น นี่ขั้นเริ่มต้น
โอ้ ยังไม่เสร็จเอ่อคุณจะให้ผมไปหาอะไรเพิ่มไหมผมจะได้ไปไอ้นี่หรือว่าจะให้ผมช่วยทำจะได้ไวขึ้น
เผาทองแดงคุณ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปแต่ก่อน
คุณเผาทองแดงให้ผมหน่อย
โอเคได้แต่ว่าแต่ก่อนอื่นจะให้ผมเอาลาวาวางไว้ตรงไหน
เอาไว้ในกล่องเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมวางเองก็ได้
ไม่ให้ผมไม่ให้ผมใส่ใส่ไปเลยเหรอผมวางได้เลยนะ
เพราะ เพราะว่า เพราะว่าเราต้องรื้อตรงนั้นไงคุณ เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำลาวาวางตรงไหนดี
งั้นเดี๋ยวผมรื้อให้
โอเค ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ย คุณออย
เฮ้ย
คุณออยกลับบ้านคุณออยวิ่ง คุณออยวิ่งแล้ววิ่งสุดชีวิตเลย
ทำไมมันเยอะอย่างนั้นเออเออทำไมมันมาเยอะงั้นนะคุณมันเป็นไปไม่ได
เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วคุณออย้คือเรามีลาวาอยู่สิบสองถังแล้วพร้อมแบบว่า ล้างบางตระกูลมัน <laughs> แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า
มันโดนลาวาไม่ตาย
เออว่ะลืมไป ผมว่าถ้าโดนลาวาไม่ตายก็ต้องเฮ้ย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 
ต้องการเก่ง
<laughs> สุดท้ายแล้วลาวาทำอะไรแม่งไม่ได้ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรเสียงดังๆแปลกๆเหมือนตัวมันใหญ่ๆ
อืม มาครับมันมันกระตุกอะ
ไอ้คุณออย
ฮะ
บ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้
อะไร อันนี้
บ้านไฟไหม้
เดา
บ้าน เฮ้ยบ้านไฟไหม้ไหม้ได้ไงวะ
อุ้ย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 จะตายจะตาย
เฮ้ยเยอะเปอเฮ้ยผมไปเอากระสุนมาให้ก่อนผมว่ามันนอนได้ป่าวะ
นี่ไงนอนได้อยู่
โอ้แสดงว่ามี
เอา
อ่า
เอา
you feeling pure เออใช่
เอา ผมนอนได้
ฮะ
จริงๆคุณมาดู
ผมนอนไม่ได้
คุณลองมานอนฝั่งนี้ดูไหม
นอนไม่ได้คุณนอนได้ยังไง สถานการณ์แบบนี้คุณยังหลับลงอีกเหรอเอาอะไรพวกเปรต มานี่ซะ
ไม่มีใครกลัว
อ่า อ่า
เดี๋ยวมันไม่บ้าน
เออตายหาไปพวกเหี้ยตายตายตาย ผมจัดการด้านบนเอง
ไปให้หมดไอ้พวกเลว ข้างล่าง
เดี๋ยวข้างบนใกล้หมดแล้วมันแวะไปบ้านเราอีกแล้วอ่ะเฮ้ยหยุดเว้ย เฮีย บ้านกูหายไปคืบหนึ่ง อะไรอะไร จะปลาเหรอตัดเอ้ยไรนากู
ว้าว
ไรนากู
มันตัวเด็กมันตัวเด็ก
เดี๋ยวผมไปนี่กันผมว่าผมต้อง โอ้โหคุณคุณดอยมาดูบ้านคุณดอยมาดูบ้าน หายไป
ไม่เหลือเขาเป็นบ้านแล้ว
แหว่งแหว่ง รู้จักแหว่งไหม
อาจจะต้องเป็นลูฟี่
ให้ตาย
เออ
ให้ความหวังกู แต่ว่าไรนาเราค่อนข้าง
มึงเข้ามา เปรต กูไม่กลัวแล้วโว้ย อืมอืม
โอ้แต่ฟ้าเอ้ยนี่
โอ้
ฟ้านี่ฟ้าในเกมหรือฟ้าที่บ้านโอเคให้ผมเอาลาวาไปเลยไหมหรือว่าให้ไปช่วยคุณก่อน
เอฟ พี เอส ตกเลยโอ้โห เอฟ พี เอส เหลือโอ้โอ้ โอ้ เอฟ พี เอส เหลือห้าสิบ
ว้ายเหี้ยหมาเหี้ยน้อย เฮ้ยฟ้าผ่าเหี้ยเฮ้ยโลกใบนี้เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
มันมีมันมีผลิต
อย่าอย่าอย่ามาหากูเฮ้ยเฮ้ยทำไมมามองที่กูอะ
เอเคผมหมด
ว้าย
ผมไม่ไหวแล้วเมื่อไรแลบผมจะเสร็จคูณเป็นสิบเลย
คุณออยมันไม่ตาย
มันมืดอีกแล้วเอ้ย
คุณออย
ทำไมมันมืดไวจัง <laughs> ผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไง
เฮีย มันไม่ตาย
คุณ <laughs> คุณทำบังเกอร์ส่วนตัวด่วนเลย
Desert Eagle ทำอะไรมันไม่ได้
ไม่ไหวแล้วคุณชีวิตนี้
อย่านะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณทำไมมันมืดไวจังอ่ะ
ไม่รู้
เราเพิ่งตื่นมาเองไม่ใช่เหรอ
อย่าเฮีย
คุณคุณคุณหิน
มาดิ มาดิมาดิ
ใต้น้ำเต็มเลยคุณ
เฮ้ยมันไม่หมดสักทีอะรอยตามมานะ ว้ายว้ายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งไปหาคุณเองที่บ้านเนาะ
ผมตายแล้ว
คุณเกิดที่ไหนที่บ้านใช่ไหมวิ
หลุดเซิร์ฟแน่ตอน่นี้
งวิ่งสุดชีวิตเลยเจ็บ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 ปุ้ยมันมีตัวกำลังวิ่งตามหลังอยู่ ปิดรั้วปิดปิดกูวิ่งกูวิ่งวันที่โหดร้ายเฮียมันต้องเอาสมาชิกมาเพิ่มแล้วเราเล่นกันสองคนไม่ไหวน้อยเราเล่นกันสองคนไม่ไหว
มันไม่ไหวอะคุณ
ให้ตายเหอะมันจะเยอะได้ขนาดนี้
เราต้องการ ผมต้องการคนคุ้มกันน่ะผมสร้างอะไรไม่ได้เลย
นี่ ด้วย Desert Eagle ก็บอกนี้ part นี้ใช้คุ้มมากเลย Desert Eagle ไปคุณเราเร่งมือทำให้ไวกว่านี้เราต้องเสร็จภายในวันนี้แล้ว
ใช่ ราชา
สัตว์ ร้องอยู่นั่นแหละ อะไรใครอีกใครอีก ใครอีก อ่ะอยู่ใต้ดินเป็นซอมบี้ใต้ใต้ดินใต้ดินในน้ำอีกทีหนึ่ง เก๊คุณอย่าลืมมาทุบไม้ตรงนี้นะให้ผมวางถังลาวาไว้ตรงไหนผมจะช่วยละต้องวางถังลาวาแล้วแหละผมคิดว่าคุณลองวางแผน
สร้างต่อน้ำนี้ไปก็ได้ครับ
เอาแนวนี้ใช่ไหมต้องต้องเป๊ะไหมหรือว่าไม่ต้องเป๊ะเดี๋ยวก่อนอ่ะผมผมเอาอันนี้กันเอายาวเท่าไหร่คุณหน่อยเท่านี้อ่ะไม่อันนี้คือทางที่ที่ที่จะเชื่อมถังลาวาเอาเอายาวเท่านี้ไหมหรือว่าเท่าไหร่อ๋อคือให้ผมทำทำติดทำติดพื้นนี้เลยใช่ไหมต้องเป็นแลบ
ก็หกคูณหก เป็นบ่อแบบ ใช่ใช่
แลบหมดแล้วนะ เราจะชนะตัวเองได้ไหมตอนนี้จะเที่ยงอีกแล้วให้ตายเถอะเวลามันเดินไวจังอะโอ้ my god what the shit man ระยะทางระหว่างบ้านจากไปจากตรงนู้นก็ไกลไกลโอ้ยหิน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 
เกลียดเวลาแบบนี้ อืม สลับ
เฮ้ย โอ้โหแข็งไม่แล้วเมื่อไหร่คุณจะเดินออกจากตัวตรงนี้ไป คุณต้องเดินออกจากนี้ไปแล้วคุณน้อยผมจะทำบ่อคุณน้อยจะมาข้างตรงนี้ไม่ได้คุณน้อย
<chuckles> นั่นแหละ นั่นแหละปัญหา
อ่ะผมทุบบ่อแล้วอ่ะ ลองดินิ่งเลยคุณน้อยนิ่งเลยแล้วผมต้องปล่อยให้คุณออยไหล <laughs>
<chuckles>
คุณน้อย <laughs> ผมว่าคุณไปลุกลามป่าเยอะเกินไปเจ้าที่เจ้าเอเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าเขาเขาไม่ยอมแล้วเขาไม่ยอมให้คุณออยอยู่ผมทำผมทำไม่นี่ได้ไหมผมทำให้มันผมทำให้มันเออเขาเรียกว่าอะไรวะผมทำให้มันเป็นสามชั้นได้ไหม
ธรรมชาติทำร้ายฉัน ทำไม ได้ได้คุณทำเลยสามชั้นก็ได้ครับหกคูณหกมันจะใหญ่ไปไหมคิดว่า
ได้ใช่ไหม ใหญ่ใหญ่มาก
งั้นเราลดลงมาทำสามคูณสามไหมคุณคิดว่ามันจะพอไหม
<laughs> มันจะน่ารักมากครับถ้าคุณพูดแบบนี้อย่างน้อยก็ลดบัตเจ็ตลงมาได้เยอะ เฮีย เฮีย วิ่งไวเฮียเฮียซอมบี้วิ่งโคตรพ่อโคตรแม่ไวคุณน้อย เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่ากำแพงเอาอยู่คุณน้อยสบายใจได้
โอ้ไม่มีใครออนเลย อ่าผมเกิดบ้าน นอนเลย
บ้าน อ้าวคุณไปเกิดบ้านนู้นเลยเหรอความเยอะนี่มันอะไรกัน เยอะแบบไม่ปฏิเสธ
มันมาอีกแล้วเหรอคุณนี่มันเข้าวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่มันเข้าวันที่สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบหก
อย่าอย่าอย่าลองดีเข้ามาเลยเข้ามาเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงซอมบี้แถวนี้ด้วยเฮ้ยหนึ่ง
<laughs> อืมต่อให้มันเสร็จแน่จริงมันขึ้นมา
สองสามสี่ห้า
โอ้ในที่สุด อ้าวอ๋อนึกว่าหลุดเลย <chuckles>
ว้าย
ซอมบี้มันจะเอ้ย แม่งติดเชื้อเลย ไอ้เหี้ย ผมเกลียดมัน
สัตว์เอ้ย
เฟี้ยวเหรออุ้ยหลุดอีกแล้ว มันเป็นอะไร
เกือบไม่ได้เจอคุณน้อยแล้ว เกือบจบแล้วอนาคตเราผมจะเอาตัวเองลงไปในบ่อลาวาที่ผมไม่เชิงว่าย่างตัวเองผมกำลังจะ ทำลายตัวเอง
ตัวเอง
เรียบร้อยบาลาบาบาเฉยบ่อลาวาได้แล้ว
เอาทำเอาทำไมมันทำเอาอ่ะ
เรียบร้อยครับผมทำบ่อลาวาให้คุณได้ละระหว่างนี้ผมไปนั่งทำกำแพงเพิ่มเดี๋ยวไปนั่งทำกำแพงต่อเลย
ทำเอาแน่เลย
โอเคเดี๋ยวเก็บ sugar cane ไว้ก่อนเราต้องใช้ในอนาคตเอ่อ แล้วรั้วนี่ทำไงนะลืมละเรารีบเก็บแล้วรีบเข้ามา
มันมาหลังคุณคุณ
ไอ้จัดว่าแน่นหนาแล้วนะแน่นหนาแล้ว
อะไรคือ Harvest Moon
อย่าบอกนะ มึงมีความอ๋อไออีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แบบว่าพวกพืชพืชผลเราจะโตแต่ว่า เข้าบ้าน เชี่ย เฮ้ยยาไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ยังฉลาดอีกหรือว่ากูลง
ใหญ่
mod ให้ เอ็น พี ซี มันฉลาดขึ้นนี่รวมถึงซอมบี้ด้วยหรือเปล่ากูดักทางเลย ไม่ต้องขึ้น
โอ้ความไวนี่มัน
เอ้ยออกไปดิพวกลากหญ้าน่ารำคาญเว้ย ร้อย อย่างน้อยก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง
ถ้าเกิดเราเอาไว้ตรงเนี้ยมันจะไม่ไวมากแต่ถ้าเราเอาเอามาต่อตรงเนี้ย
เหี้ยเอ้ยไม่แม่นเข้าเลยสัตว์ก่อนทำแท้งน้ำเราต้องทำที่บดก่อนคุณน้อยเอาที่บดกลับมาก่อนทำยังไงนะที่บด
อืมตอนนี้คุณอยาก โอเคได้เอ่อตอนนี้ของอยู่ในกล่องหมดเลยคุณเอาเอาที่แบบมาต่อกันนี้เลยนะนะมันจะได้ไวเลย
เออได้ครับลูกหลานตายห่าหมดนะก็คือเราใช้เวลานานมาก รุ่นลูกหลานเขาน่าจะตายห่ากันหมดแล้ว
มันนานจริงๆอะคุณจริงๆแล้วมัน
ไม้
ถ้าเราเป็นโรคปกติป่านเนี้ยมัน <chuckles> กลับเป็นคนไปนานแล้ว
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ดีกว่ามันต้องใช้ andesite โอเคทิ้งไว้ผมอันแล้วผมก็แค่วางต่อจากคุณน้อยใช่ไหม เออ เชี่ย กูจะทำอะไรวะกูลืม เราจะทำอะไรกันนะ
คุณดูความไว
อู้
อู้
ไวโอเคเราต่อไปเราทำ
ไวมาก <chuckles>
ต่อไปเราทำอะไร เราต้องทำอะไรต่อเฮ้ยเราต้องทำแท้งก่อนดิคุณน้อยถูกปะเราต้องทำแท้งก่อนอุ้ยโคตรไว
อยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวคุณทำบอกแล้วว่าอ๋ออยู่ตรงนี้
เฮ้ยโคตรไวคุณน้อยเป้ง เป้ง
โคตรดีผมบอกแล้ว
เป้งสวยปะ
อ๋อนี่อันเนี้ย ต้องใช้อันนี้อันหนึ่ง
อ๋องั้นคุณทำ cogwheel ให้ผมหน่อย
ไม่ใช่แค่อันเดียวนะหลายอัน
วางเรียงกันสี่อันอย่างเงี้ยโอ
แล้วก็วางขึ้นข้างบน้
ความรู้ใหม่
อ่าแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
งั้นแสดงว่าผมขาดอีกอันหนึ่งใช่ไหมโอเคครับได้ละ โอ้พอมีกำแพงแล้วชีวิตก็ดูสบายขึ้นเยอะเลย
ผมต้องการท่อ
โอเคอะผมได้ละ
ท่อใช้อะไร
คุณต้องการท่อใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
มันชื่ออะไรวะปั๊ม ยู เอ็ม พี
อุ้ยคุณมามัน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 มา
เฮ้ยผม ยายา มาได้ไงอ่ะ หน้าคนขายของคือแบบซื้อของไหม ซื้อของไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ซื้อของ <laughs> มาเหยียบท่อเพื่อจะขายของ <laughs> ซื้อของ
อืมผมหาอยู่
แต่ไอ้เครื่องดูดนี้มันไม่ใช่อันที่เราต้องหมุนฟันเฟืองเพื่อให้มันดูดดูดเข้าท่อเหรอ
อันนั้นมันเป็นการหมุนฟันเฟืองที่ทำเหมือนวาล์วเปิดปิดอะคุณ
อ๋อใช่แต่ว่าแต่ว่าคุณยังไม่ได้ต่อคุณยังไม่ได้ต่อวาล์วเข้าแทงเลยนะน้ำจะเข้าเหรอ
เป็นการให้เปิดดูดดูดให้น้ำมันไหลเข้า ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะครับ
สุดท้ายแล้วผมก็ต้องทำอยู่
เออเราต้องการ
มันก็ต้องทำอยู่ดีใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ ทองแดง
ใช่ใช่ใช่นี่นี่ผมผมให้คุณ
คอกเวล
ผมทำผมทำให้เลยดีกว่า เผื่อมันแบบว่า
ไม่ไม่คุณต้องทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย
เห็นไหมมันมัน
อีกอีกฝั่ง
มันจะมีลูกศร อันนี้คือดูดไป
อ่าใช่ใช่อันนี้ดูดไปแต่ว่าเราต้องทำเออ
อีก อันนี้คือดูดเข้า
อ่า
อา
อ่าอ่าอ้าวไม่ใช่คุณหน่อย อ่า
นี่ไง มีประโยชน์
สวย บล็อกเดียว
บล็อกเดียวครับ
โอเคสาหร่ายเผาอัดบล็อกอ่ะแล้วก็อะไรนะครับ copper อัดกับไม้คุณมีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ ๆ ผม ผมกำลังทำ
อ่ะผมเอามาให้ละสาหร่ายเผา อัดบล็อก
ครับ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
เสร็จแล้วเราก็จะ craft เป็น เอ่อ อันนี้ อันนี้ Copper อัดไม้วางข้างบน สาหร่ายอัดบล็อกวางตรงกลาง แล้วก็อันนี้วางข้างล่าง เราก็จะได้อันนี้มา ก็วางตัวนี้ลงไป อ้าว ผิดฝั่ง มันจะตกลาวาไหมอะ
ไม่ตกผมช่วยเก็บอยู่ ไว้ใจคุณหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ไม่ทันละ
หนูทิ้งลงไปข้างล่างเลย
คุณคุณไปต่อเลยตรงปลายท่ออ้าว
คุณ
<chuckles> อ้าวกลัว
ไปเก็บ safe safe ซะเลย
ฟันเฟืองเราต้องต่อฟันเฟือง
คุณน้อยมีแก๊งมีแก๊ง คุณน้อยมีแก๊งโจร
อ๋อ ผมเห็นแล้ว เราต้องเกาะเราต้องต่อฟันเฟืองขึ้นมาบนนี้อะคุณ
ตอบ
เพื่อมาหมุนตัวนี้
เราจะเอาจากกังหันเลยหรือเปล่าหรือว่าไง หรือเราต้องต่อจากนั้นมา
มันมีกังหันมันมีอีกด้านหนึ่งครับ
กรีบล็อก
มันจะมีสองด้าน
อ๋อเกียร์บล็อก
ด้านข้างกับด้านบน
แต่เดี๋ยวนะ คุณน้อยไม่ต้องใช้ฟันเฟืองจริงๆใช่ไหม ฟันเฟือง ฟันเฟืองฟันเฟืองนี่หันฝั่งไหนอะ ฝั่งฝั่งเดียวกันใช่ไหมฝั่งระนาบใช่ไหม
ซอมบี้มาจากข้างบนคุณเต็มเลย ระวัง
เฮ้ยคุณน้อยคุณน้อยหลัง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 
มันมาแล้ว
ว้าย
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย เผลอเปิดประตู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
คุณน้อย
จะกด จะกดกินอาหารแต่เผลอเปิดประตู
ทำอย่างไงดีเดี๋ยวดูเหมือนว่าเราต้องวิ่งกลับบ้าน เพื่อไปเตรียมของ ปึ๊บ
คุณเดี๋ยวผมว่านะ ผมจะทำกำแพงล้อมรอบมันไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยสิว่ามันจะมีตัวอะไรเข้ามาได้อีก
วิ่ง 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 วิ่งก่อน วิ่งก่อนใช้ตัวเองเป็นอาหารแทน โอเค เราควรไปจัดการกับมันยังไงดีอะ
ผมจริงๆมันเกิดไม่หยุดแบบไม่หยุดเลยอ่ะ
ผมว่าเราต้องเผาป่าทิ้งซะแล้ว
ผมก็ว่างั้นแหละเราควรจะเผาป่า
ผมจะเอาไฟแช็กไปด้วย ผมจะเอาไฟแช็กติดตัว
เราจะโละต้นไม้ให้หมด แล้วก็ทำเป็นฐานเราอีกที่ <chuckles> เพราะมันเป็นเกาะใช่ไหม
ใช่ ผมว่านะจริงอีกอย่างหนึ่งว่าผมว่าผมคงต้องเอาลูกน้องไปด้วยแล้วสองสามสี่
<chuckles>
มึงเสร็จกูไอ้พวกซอมบี้กูจะล้างบางพวกมึง ตายหายซะผมกำลังไป มันจะมืดหรือยังอ่ะ
โอเคครับมันมันจะมืดแล้วคุณ
หรือว่ามืดไปแล้ว
อ่ะ นอนก่อนก็ได้ครับ เอาลงมา
โอเคครับได้ได้ได้ ไอสัตว์ <laughs> มึงเจอมึงเจอแน่ เอาแล้วเอาแล้วแค่เห็นหน้าเอ้ยสนใจตัวนี้ก่อน คุณ iron golem เรามันโง่เกินไปดูมันดิ
<chuckles>
มันไปยืนหาเรื่องตัวที่มันอยู่ในเรือมันไม่ได้สนใจตัวที่อยู่กับเราเลยอะแม้บางทีผมคิดว่าทำ
มันงง คือคุณต้องเคลียร์ตัวที่อยู่ในเรือ
ผมว่าเราทำป้อมปราการ snowman ผมว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
<chuckles> <chuckles>
ทำไงวะ
<chuckles> ต้องใช้อีกแบบหนึ่งคุณ
อีกแบบหนึ่งนี่หมายถึงไงแบบไหน
ก็คือมันจะมีสองฝั่ง อ่ะแล้วคุณลองเอาอันนี้ไปใช้
ไออันนี้ก็สองฝั่งน่าจะพอเอ้ยพอ อ่ะฮะ ปั๊บผมก็ต้องใส่อันนี้ไว้ตรงนี้ เปลี่ยน
อ่ะต้องใช้อีกอันหนึ่งแบบ
อ่า ไม่ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ออ๋อหรือว่ามันเร็วเกินไป
อ๋ออาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่า
งั้นเราก็คงต้องต่อจากทางนั้นนะคุณน้อยเฮ้ยได้แล้วน่าจะได้แล้ว ต้องได้แล้วแหละ
นี่
เทคโนโลยีเทคโนโลยีเฮ้ยเอาว่าเชี่ย
เออติดหัวคุณ
เราทำ
มันติด
เครื่องจักรชิ้นแรกของเราได้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยลาวาเข้าแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยมีแสงคุณน้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณน้อย
หรือเปล่าถ้าผมคิดไม่ผิด แล้วก็ มันต้องทำเรื่อยๆอะคุณ
เริ่มจะหมดหวัง
ตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อีกรอบเดียวก็ได้นะเนี่ยคุณดู อ่ะ นี่เป็นไง
ได้แล้วไอ้เชี่ย กูอยากร้องไห้ว่ะผมว่าเราหยุดตรงนี้กัน
คุณคุณคุณลองทำดู
เอา
คุณต้องตีไปกลับไปกลับหลายๆอะหลายๆรอบ
คุณน้อยแต่ว่า
ใช่ครับก็คือเราเราเราต้องเติมลาวาแต่ว่าถ้าเลยถ้าเกิด
ไอ้ เอ้ยได้แล้ว คุณน้อยแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ไฟที่มันไหม้อยู่นะมันไม่เป็นไรใช่ไหม
เย้ ถ้ามันหายมันน่าจะหายไปนานแล้วคุณ <chuckles>
โอเคเฮ้ยไปไปไป
โอเคอะไรประโยชน์
ทำยาทำยาไปทำยากันไปทำยากันเชี่
ทิ้งไปซะ เราไม่มี sugar cane
ย เราไม่มีเหตุ เฮ้ยแลกได้จากคนขายของ
อุ้ยคุณ แลกได้ใช่แลกได้
เดี๋ยวกัน มันไม่อยู่แล้วคุณน้อย